ล้ายกันอยู่นะเมื่อกี้เนี้ยเออว่ามีอะไรเหมือนกันอีกแล้ว
ครับ
ช่วงเวลาแห่งความสนุกนี้ไหนๆเราอยู่กันที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์
ครับผม
เราต้องเล่นละครกันสักหน่อย
อ่าฮะ
เกมนี้มีชื่อว่า Love Scene by แม่ประนอม
อืม
คุณเห็นไหม โต๊ะหนังสือของเรามีแม่ประนอมวางอยู่ด้วย
เรามากินข้าวกันดีกว่าครับ
เฮ้
เขาเรียกว่าธุรกิจใหม่ของเจ้าสัวทรง
ธุรกิจใหม่ของเจ้าสัวส้มนั่นเอง
ต้องมีติดโต๊ะไว้ทุกโต๊ะในบ้าน
ใช่ครับเป็นแบบหลอดบีบด้วยใช้งานสะดวก
ครับ
เอาอย่างนี้ วันนี้ คุณจะต้องเล่นซีนนี้อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม แต่ผมว่ามันจะธรรมดาไปนะ
ผม ผมขออนุญาตเลยแล้วกันไหนๆผมอยู่บนเวทีแล้วอะผมไม่สามารถแสดงด้วยได้อยู่แล้วในซีนนี้
เป็นเจ้าสัวได้นะครับ
อ่าฮะ
ไม่ได้ในซีนนี้ ไม่คือไม่คือ
ตั้มมันแก่เหรอ
อ๋อ
คุณเอ้ย
<laughs> ยังไม่ได้พูดเลย
คือว่าในซีนนี้มันมีแค่คุณสองคน
อ๋อเล่น
เอาเฉยเฉย
เท่านั้นเพราะฉะนั้นผมเป็นผู้กำกับ
โอเค
อ่าโอเคครับผู้กำกับผู้กำกับ
ผมขอเป็นผู้กำกับอ่ะผมเป็นพี่บอยถกลเกียรติอ่ะ
<laughs> อ่า
ผมไม่หาร
ฮะ
ผมไม่หาร
ไม่เป็นไรผมอยากเป็นเขามานานแล้ว
เอออ่ะ
ผมจะกำกับคุณ
ขอท่าประจำตัวก่อนคุณต้องมีท่าประจำตัวครับ
ไม่เอาฟิล์มพอแล้วไม่เป็นตัว
ไม่ไม่ต้องต้องมีต้องมีต้องมีจริงต้องมีจริง
ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ยอม
พอแล้วมันอินไซต์
โอเคเอา
ไม่มันต้องมีมันต้องมีมันต้องมี ยังไงยังไงพี่บอยทำไง
ให้ผมกำกับคุณดีกว่า
เดี๋ยวเร็วทำท่าทำท่าพี่บอยก่อน
ทำท่าก่อนทำก่อนทำก่อนพี่บอยมีท่าประจำไง ถ้าหนักกว่านี้หนักหนักหนักกว่านี้คือ
แล้วแล้วเวลาแล้วเวลาที่มันแล้วเวลาที่แบบ
เอาเอาออกวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเลยวางไว้ก่อน
พอแล้วพอแล้วคุณต้องอยู่ในกติกาของผมผมเป็นพิธีกร
เออ ผมอยากเห็นผู้กำกับไงก็พี่บอยจะเป็นยัง
เอออยากเห็นบ้างอ่ะ
หยุดฮะวันนี้
ไง
ผมจะกำกับประมาณแบบอีกเส้นหนึ่งเลย
เออ
ผมจะให้คุณสลับบทกัน วันนี้ คุณน่ะไปเล่นเป็นจิว คุณไปเล่นเป็นเทียน สลับบทกันบ้างลองดูอ่ะไปนั่ง
จิว
ยังอย่าพึ่งสิ
เอาเหรอ
รีบเหรอ
ฉากนั่งก่อน ฟังผู้กำกับสั่ง แล้วคำที่เขียนวันนี้เอาเป็น
ฝั่ง ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
ฝั่งไหนอะฝั่งไหนอ่ะ
ใช่เหรอใช่ป่ะ
ฝั่งไหน
เออ
ฟังผู้กำกับ ฝั่งที่มันอยู่ข้างเดียวกับหัวใจอะ ฝั่งไหนอะ
หัวใจผมอยู่ข้างขวา
เอาเอาแล้ว
นี่ข้างนี้แหละถูกแล้ว
อ๋อ
แม่ฉีกมาก
เขียนคำว่าน้ำจิ้มไก่ เรา เราสอน สอนเขาเขียนคำว่าน้ำจิ้มไก่
โอเค
แต่ตัวเราเนี่ยเป็นแบบว่าวันนี้เนี่ย เมื่อยขา เราไปทำงานมาขอนั่งข้างๆเขาด้วย เราไม่ยืน เพราะว่าเก้าอี้เราตัวใหญ่เราเหยียบไปนิดนึง ไม่ไม่ไม่เหยียบไปนิดเดียว
นิดเกินไป
นิดเดียวคนละครึ่ง
อันนั้นเราเหลือนิดเดียวอันนั้น
โอ้ย อ่ะ
เอออ่ะ นั่ง
เขาเขาต้องสอน
อ่าเขาต้องสอน
แล้วยังไงต่อครับผู้กำกับครับ
ทีนี้เราถนัดข้างไหน
ถนัดขวาครับ
อ่ะเราจับมือเขาซิคำแรกอ่ะ เขาเขียนไม่เป็น
ไปไม่ถึง
ลองลองไปก่อนลองพยายามไปก่อน พอเรารู้แล้วว่ามันไปไม่ได้ใช่ไหม
ไปไปไม่ได้ไปไม่ได้
เราก็ไปทางข้างหน้าได้
อ๋อโอเคโอเคผู้กำกับมือทองจริง
น้ำจิ้มไก่เขียนยังไง
น้ำจิ้มไก่
เออผู้กำกับสั่ง action ยังครับ
Action แป๊บหนึ่งไวเลสพระเอกร่วง
อ๋อ โอเคขอบคุณครับ
เออ
มามาต่อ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 
จับมือเขา
อ่ะ
ต่อต่อต่อ นอหนู
สอนเขาด้วยอันเนี้ยนอหนูนะ
นอหนู อ่า
ค่อยๆสิ
สระอาม เขียนเก่งกับผมอีก
เดี๋ยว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 
ครับ
เรา เราตามเขาสิลูก
อ๋อ
เราตามเขา
ผมไปเอง
ไม่ อันนี้เขาผมเคยสอนเขาไปแล้ว
อ่า สักพักจิวหันไปเห็น ที่หัวของเทียนมีอะไรติดอยู่ จะเอามือไปแตะก็กลัวจะเสียมารยาทเลยเอาปากเข้าไปใกล้ๆแล้วพยายามเป่าออก เป่าเบาๆสิทนุถนอมเขาหน่อยสิ
ฮะ
ทนุถนอม
เหมือนไดผมใหม่
เป่าแบบเป็นแบบเกสรดอกไม้ติดนิดเดียว
<laughs> ไม่จริงๆพี่ฟิล์มเล่นจิวดีมากเลยนะเพราะจิวไม่อ่อนโยนเลย ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้
เออ
มันด่า อ๋อเล่นดีชมชม
ไอ้นี่ชมชมชม
คุณอยู่ในตัวละครอยู่อ่ะคุณเป่าแล้วปึ๊บ
ในตัวละครละครฮึบฮึบ
หันไปถาม อะไรเหรอครับถามเขาอะไรเหรอครับ
อะไรเหรอจิว
เปล่า
งั้นเราเรียนกันต่อไหม
สอนต่อ
จอจาน
สระอี
มอม้า อ่ะสระไอไม้มาลาย
ถามเขาสิว่าหัวเราะอะไร
คุณหัวเราะอะไรเหรอจิว
ผมดีใจที่ ผมเขียนหนังสือได้แล้ว
เพราะผมสอนคุณไง
เพราะผมสอนคุณไง
คุณมีรางวัลอะไรให้ผมไหม
คุณมีรางวัลอะไรให้ผมไหม
อะไรนะ
น้ำจิ้มไก่ตาแม่ประนอมเป็นรางวัล เฮีย
เชียร์มาก
งั้นวันนี้
งั้นวันนี้
เราไปทอดไก่กินกัน
เราไปทอดไก่กินกันนะ
หิวแล้วเนี่ย
เออ
ไปเถอะไปเถอะเฮียผมหิวแล้ว
อ่ะ
ไปจิ้ม
มันจบอย่างนี้จริงๆเหรอวะ
เอาน้ำจิ้มไปด้วย เอาไม่ได้เหรอ
มันจบอย่างนี้จริงๆเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับอันนี้มันอันใหม่อันใหม่
คัด แบบใหม่
แบบใหม่
แบบใหม่ไงเพราะว่าเราหิวข้าวหิว
อันนี้ก็แบบใหม่
ใช่ปกติเราจะคุ้นเคยกับการเป็นฝาไงฝาหินไงอันนี้เป็นหลอดอย่างนี้
เหมาะแล้วพรีเซนเตอร์คู่ต้องเข้า ถ้าพรีเซนเตอร์คู่เข้าภูมิกับเข้าได้นะฮะ
พิธีกรก็ไม่จำเป็น
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้
ภูมิกับไปด้วยไม่ได้เหรอ
เอาได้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 
ภูมิกับไปด้วยไม่ได้เหรอ
ไปได้ไปได้ไปดูไปดูได้
เออแต่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นซีนที่หลายคนประทับใจ
เดี๋ยวได้
แล้วก็ชื่นชอบดูจาก
เรามาคุยกันกลางเวทีหน่อยไหม
ดูจากเสียงกรี๊ดเมื่อสักครู่นี้แล้ว
อ่ะขยับไปหน่อยขยับไปหน่อย
ครับ
คือกรี๊ดกันหนักมาก
แล้วถ้าเป็นซีนอื่นจะกินแบบนี้ปะ เหรอ
ไม่เมื่อกี้ก็มีหลายซีนที่ได้รับความนิยมอย่างซีน ปั้นน้ำตาล
อ๋อซีนแรกเลยซีนนั้นซีนแรกของเรื่อง
ก็ได้รับความนิยมเหมือนกันหลายซีนเลย
ใช
อ่า
่
เนาะคือเอาจริงน่ะแฟนๆชอบทุก moment ของแจมฟิล์มอยู่แล้วถูกต้องไหม ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมีอีกหลาย moment ที่ให้คุณได้ฟินกันแน่นอน
ครับ
แต่ต่อไปตอนนี้แจมเนี่ยมีโชว์พิเศษของตัวเองไปแล้ว
ครับผม
ครับผม
ฟิล์มวันนี้มีไหมวันนี้
ฮะ พี่มีปะวะ
เฮ้ยเดี๋ยว เราต้องมีสิ
มีแน่นอน
เรามีโชว์พิเศษเหมือนกันถูกไหม
ครับ
พร้อมไหม
คอแห้งเลยเหรอ
กินน้ำก่อนไหมกินน้ำก่อนไหมพี่กินน้ำก่อนนะ
อ่ะไปจิบน้ำก่อน อ่ะไปจิบน้ำก่อน
รู้สึกวันนี้
กินน้ำเก่งซะด้วยผู้ชายคนนี้
ฮะ
ถ้าพี่ฟิล์มเต้น จะเต้นด้วยไหม พูด